รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับรายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับที่ช่อง 9 MCOT HD กฎหมายเลข 30 เวลา บ่ายโมง 40 นาทีวันจันทร์ถึงวันพุธครับแล้วก็จะมีเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจแล้วก็ได้ประโยชน์เหมือนอย่างกรณีของชายหนุ่มวัย 40 ปีต้นๆแต่ว่ามีปัญหาคือน้ำหนักพุ่งเกินร้อย เกินไปประมาณ 3-4 กิโลกรัมแต่สิ่งที่ตามมาตรงนั้นก็คือโรคภัยสารพัดอย่างเลยนะครับมีตั้งแต่ในเรื่องของความดันโลหิตสูงเบาหวานนอนกรนแล้วก็ภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจตอนที่นอนหลับนี่คืออันตรายที่สุดเลยเพราะฉะนั้นหนุ่มรายนี้ก็เลย เข้ามาศึกษาดูว่าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนหลังจากที่จัดการมาหลายต่อหลายวิธีแล้วนะครับไม่เป็นผลสำเร็จลองไปติดตามฟังจากคุณปอได้เลยครับ เราตัดภาพมาที่บ้านพักของคุณปอนะครับซึ่งเป็น ชายหนุ่มวัย 40 ต้นๆแต่เจอปัญหาเรื่องน้ำหนักพุ่งขึ้นไปเกินร้อยนิดเดียวเท่านั้นเองอย่างที่ได้เกริ่นให้ฟังแล้วนะครับ ปัญหาตามมาซึ่งวันนี้คุณปอเปิดบ้านครับต้อนรับให้รายการอุ่นใจใกล้หมอเนี่ยเข้ามาเก็บข้อมูลจากปากโดยตรงจากประสบการณ์โดยตรงสวัสดีครับคุณปอครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับในเรื่องที่น้ำหนักเพิ่มเนี่ยเดิมมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับถึงได้เรียกว่ามันพุ่งเกินร้อย
ตั้งแต่ผมเด็กๆมาเนี่ยครับผมจะน้ำหนักประมาณ60กว่าๆ70มาตลอดเป็นผู้ชายอวบๆนิดนึง ไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
ครับ
แล้วก็เป็นนักกีฬาเล่นกับเพื่อนมาตลอดพอโตขึ้นมาเนี่ยก็น้ำหนักผมก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็คงที่อยู่ที่ประมาณ80กว่าๆเกือบจะ90ในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับน้ำหนักผมก็เริ่มพุ่งขึ้น control ไม่อยู่แล้วก็
อืม
ถึง100แล้วก็ขึ้นเยอะไปจนถึง105กิโลปัญหาแรกเลยคือความดันครับ
อืม
ความดันผมเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนก็จะอยู่ที่ประมาณ120 130ไปที่โรงพยาบาลวันหนึ่งก็ได้รู้ว่าตัวเองมีความดันอยู่ที่180ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยขอไปพบคุณหมอหัวใจคุณหมอหัวใจก็เลยแนะนำว่าให้ผมกินยาลดความดันที่ไปอีกสักพักหนึ่งก็มีเริ่มเป็นเบาหวาน
อือฮึ
แล้วก็ อีกประเด็นหลักประเด็นหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจมาก็คือผมเป็นคนนอนกรนการนอนกรนเนี่ยของผมเนี่ยกรนดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและยิ่งชัดเจนตอนที่น้ำหนักผมเกิน100กิโลดังถึงขั้นที่ว่าได้ยินออกมานอกห้องจนคุณแม่ตกใจ
อืม และใครแนะนำแม่แนะนำให้ไปปรึกษาหมอหรือเปล่าครับ
พอดีคุณพ่อ มีเพื่อนๆแนะนำมาบอกว่าเนี่ยมันมีการผ่าตัดได้2วิธีโดยส่องกล้องธรรมดา
หนึ่งแล้ว
เป็นวิธีการส่องกล้องแบบแผลเล็กใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วมันก็มีวิธีที่2ก็คือวิธีใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดวิธีที่2เนี่ยเพื่อนแกก็แนะนำเป็นอาจารย์วรบุตรอาจารย์วรบุตรเนี่ยแกก็เป็นอาจารย์แพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็ที่โรงพยาบาลธนบุรีเนี่ย เป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ในเมืองไทยที่สามารถใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดได้
ครับ
พอผมได้ยินว่าเอ๊ะมีเทคโนโลยีที่ดีและมีอาจารย์แพทย์จากโรงเรียนแพทย์ที่ดัง
ครับ
ที่ทุกคนเชื่อถือผมก็เลยตัดสินใจเลยวันนั้นว่าเอ๊ะ อยากผ่าแล้วถึงเวลาผ่าแล้ว เรา ทอดทิ้งร่างกายเราไม่มีความรับผิดชอบกับร่างกายเรามา
ครับ
เวลาเป็น10 ปีแล้วถึงเวลาต้องแก้ด้วยสักวิธีใดวิธีหนึ่งที่ทำให้มันแก้ได้ในระยะยาว
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ เรื่องจริงที่เกิดผ่านจอเลยนะครับเรื่องจริงผ่านจอที่เรานำ ผลของการที่เกิดปัญหาเรื่องน้ำหนักมารบกวนชีวิตแล้วก็ทำให้คุณปอนะครับวัยเพียง40ต้นๆเท่านั้นเอง กลับมาต้องเคร่งครัดกับการสกัดกั้นป้องกันปัญหาที่เริ่มจะออกฤทธิ์ออกแรงมาแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อุ่นใจใกล้หมอขอเบรกสักครู่นะครับติดตามสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ไปพบกับคุณหมอวรบุตรครับ มาถึงเบรกที่2ของอุ่นใจใกล้หมอนะครับมาติดตามกันว่าในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการรักษาโรคอ้วนนั้น คุณหมอที่เป็นผู้ชำนาญการทางด้านนี้จะ ให้ข้อมูลกับเราอย่างไรติดตามจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรบุตรทวีรุจนะแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านระบบทางเดินอาหารและตับนะครับและก็ท่านก็เป็นผู้ชำนาญการในเรื่องของการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะโดยใช้หุ่นยนต์ช่วย
คนไข้คนนี้มาด้วยอาการโรคอ้วนครับ ตอนที่มาเนี่ยคนไข้หนักประมาณสัก103กิโลกรัมครับ แล้วก็คำนวณดัชนีมวลกายนะครับ ออกมาแล้วนี่เขาอยู่ที่ประมาณ 38-39 กิโลกรัมต่อตารางเมตรครับ มากับด้วยโรคประจำตัวความดันไขมันในเลือดสูง นอนกรนหยุดหายใจขณะนอนหลับ ซึ่งต่างๆ เหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดรักษาภาวะโรคอ้วนแล้วครับ โรคอ้วนมีวิธีการรักษาหลายวิธีครับ เริ่มต้นจากขั้นพื้นฐานก่อน คือการควบคุมอาหารกับการออกกำลังกายก่อนนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาก็จะเป็นการใช้ยาลดน้ำหนักนะครับ ขยับขึ้นมาอีกก็คือการส่องกล้องใส่บอลลูนนะครับ หรือว่าส่องกล้องเย็บกระเพาะให้แคบลง และสุดท้ายสูงสุดก็คือการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะอาหาร ซึ่งในผู้ป่วยรายนี้นะครับก็ทำการผ่าตัดเพื่อลดขนาดกระเพาะอาหาร เรารู้ได้อย่างไรว่าคนไข้คนไหนเหมาะสำหรับการรักษาอย่างไรนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับระดับของน้ำหนัก ถ้าน้ำหนักสูงมากๆนะครับ ถึงเกณฑ์ในการผ่าตัดแล้วเราก็แนะนำให้เขาทำการผ่าตัด การผ่าตัดเองเนี่ยปัจจุบันเป็นการผ่าตัดแผลเล็กนะครับ เจาะรูทำเล็กๆนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปสามารถทำได้2วิธีนะครับ ก็คือการผ่าตัดส่องกล้องด้วยมือนะครับและการผ่าตัดโดยการใช้หุ่นยนต์ช่วยในการผ่าตัด ทั้ง2วิธีเป็นการผ่าตัดแผลเล็ก เจ็บแผลน้อย ฟื้นตัวเร็ว กลับบ้านเร็ว คนไข้สามารถกลับไปทำชีวิตประจำวันได้เร็วขึ้น ผลแทรกซ้อน เช่น แผลติดเชื้อ เลือดออก หรือว่าแผลแยกหลังผ่าตัดนี้ก็เกิดน้อยกว่า ดังนั้นการผ่าตัดปัจจุบันในการรักษาโรคอ้วนนะครับ มันจะเป็นการผ่าตัดแผลเล็กหมดแล้ว แต่คราวนี้ในคนไข้รายนี้ที่ผ่าตัดนะครับ มันเป็นการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด คือหุ่นยนต์เองนะครับ จะประกอบร่างเข้ากับตัวคนไข้นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่คล้ายๆกับอุปกรณ์ผ่าตัด2กล้องเลยนะครับ แต่ตัวหุ่นยนต์เนี่ยจะจับตัวอุปกรณ์ให้เรา โดยที่หมอผ่าตัดจะเป็นคนบังคับหุ่นยนต์อีกทีหนึ่ง ตัวหุ่นยนต์เองเนี่ยจะแข็งแรงนะครับ ผ่าไม่ว่าจะกี่ชั่วโมง ไม่มีคำว่าเหนื่อยล้า ไม่มีคำว่ามือสั่น ดังนั้นหุ่นยนต์เองเนี่ยสร้างมาเพื่อที่จะเอาชนะก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดของการส่องกล้องด้วยมือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผ่าตัดที่ซับซ้อน และก็ใช้ระยะเวลานานอย่างคนไข้โรคอ้วนเป็นต้นครับ โรคอ้วนเป็นโรคที่รักษาได้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเริ่มจากการคุมอาหารออกกำลังกายก่อนนะครับ แล้วก็การใช้ยาลดน้ำหนักภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างเหมาะสม ถ้าเราคุมอาหารออกกำลังกาย และใช้ยาอย่างเต็มที่แล้วนะครับ เราพบว่าน้ำหนักไม่สามารถลดได้นะครับ การผ่าตัดลดขนาดกระเพาะอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีโดยการใช้หุ่นยนต์นะครับ มันทำให้สามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพและค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถเข้ามาถามได้ที่โรงพยาบาลนะครับ หมอและทีมยินดีที่จะตอบทุกๆคำถามครับ
อย่างสมัยก่อนนั้นนะครับถ้าเผื่อว่าจะลดขนาดกระเพาะเนี่ยถ้าทำก็จะต้องผ่ากรีดท้องแน่นอนกรีดแล้วก็ต้องกรีดแผลยาวและคิดดูครับคนที่มีน้ำหนักเกิน100ไปมากๆเนี่ยนะครับผนังหน้าท้องก็ยิ่งหนาโอ้โหแรงต้านก็มีเวลาที่เข้าไปต้องงัดผนังหน้าท้องซึ่งก็ทำให้คุณหมอก็เหนื่อยอ่อนแน่นอนนะครับถ้ายิ่งนานยิ่งยังไม่เสร็จก็จะยิ่งกังวลแล้วก็มีโอกาสที่จะ มือสั่นได้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอวรบุตรในที่ได้กรุณามาให้ข้อมูลอย่างละเอียดชัดเจนนะครับเกี่ยวกับประโยชน์ของเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาใช้ในการรักษาโรคอ้วนเหมือนอย่างในกรณีของคุณปอครับขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้เราพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ บ่ายโมง 40 นาทีที่ช่อง 9 MCOT HD ช่อง 30 วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ